มาต่อกันที่หนึ่งวันนี้ครับ เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของ Kang Daniel ครับ ล่าสุดเขาเตรียม comeback ในเดือนมีนาคมนี้แล้วครับ นอกจากจะเพิ่งมีข่าวร่วมบริจาค ห้าสิบ ล้านวอน ช่วยรับมือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในเกาหลีใต้ครับ อีกหนึ่งข่าวดีของ Kang Daniel ศิลปินไอดอลหนุ่มคนดัง คือการประกาศเตรียม comeback กลับมามีผลงานในวงการในรอบ สาม เดือน ถัดจากแจ้งข่าวขอพักเบรกอย่างกระทันหัน ก่อนหน้านี้ครับเพื่อโฟกัสกับการดูแลรักษาภาวะอาการซึมเศร้าและโรคตื่นตระหนกนั่นเองครับ หลักฐานยืนยันคือโพสต์ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของ Kang Daniel ครับเป็นภาพไมโครโฟนในห้องอัด แล้วก็มีแคปชั่นว่าอัดเสียงเสร็จเรียบร้อย โดยนี่ครับนับเป็นโพสต์แรกหลังจากที่ Kang Daniel เนี่ยลบทุกโพสต์ใน ไอ จี เกลี้ยง ตอนแจ้งข่าวเบรกงานในวงการก่อนหน้านี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับกระแสแอนตี้หนักที่ Kang Daniel เจอนั้น หลายคนมองว่าส่วนหนึ่ง อาจจะมาจากการที่เขาเปิดตัวคบหากับ Jihyo สมาชิกวง ทไวส์ เมื่อปีก่อนครับ